สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับติดซีรี่ย์กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วเนาะวันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์เรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์เรื่องรักร้อยวันของฉันและองค์ชาย ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลย ยังไงเราไปเริ่มดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่เรื่องย่อก่อนเลยนะคะ ซีรีส์เนี่ยจะพูดถึงองค์รัชทายาทอียุน เมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็ก ดำรงตำแหน่งหลานชายของกษัตริย์ เป็นเพียงเด็กชายที่ขี้เล่นแล้วก็รักการเล่นสนุกมากกว่าการเรียน วันหนึ่งเขาได้พบกับเด็กหญิงผู้กล้าหาญแล้วก็เฉลียวฉลาดชื่อยุนอีซอ เขาเนี่ยก็ได้ตกหลุมรักเธอ หลังจากนั้นอียุนก็ได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ยุนอีซอเนี่ยสนใจ แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ครอบครัวของยุนอีซอกลับต้องโทษประหาร ฐานที่เป็นกบฏ ยุนอีซอเนี่ยได้หายสาบสูญไปพร้อมกับพี่ชายของเธอ ในขณะที่พ่อของอียุนได้ร่วมมือกับขุนนางที่ใฝ่สูง แย่งชิงบัลลังก์มาเป็นของตนเอง เมื่อประสบผลสำเร็จแล้ว พ่อของอียุนจึงได้ขึ้นครองราชย์ ทำให้ตัวอียุนเองเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นองค์รัชทายาทไปโดยปริยายสิบปีต่อมา อียุนได้เติบโตขึ้นเป็นองค์รัชทายาทผู้เย็นชา เฉลียวฉลาดและเก่งกาจด้านการต่อสู้ เขาได้อภิเษกกับคิมซอเฮ บุตรีของคิมชาอึน ผู้ซึ่งได้ขึ้นตำแหน่งมหาเสนาบดี อียุนและคิมซอเฮเนี่ยแต่งงานกันเพียงในนามเท่านั้น และในระหว่างนั้นก็เกิดเหตุแผ่นดินแห้งแล้งขึ้น ประชาชนเนี่ยโทษว่าเหตุร้ายนี้เกิดขึ้นเพราะอียุนปฏิเสธการเข้าร่วมหอกับพระชายา ด้วยความรำคาญใจ อียุนจึงออกกฎให้ผู้ที่ถึงวัยแต่งงานเนี่ยต้องแต่งงานกันภายในหนึ่งเดือน เพื่อแก้ภัยแล้ง ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ออกเดินทางไปทำพิธีขอฝน ในระหว่างทางที่ไปประกอบพิธีขอฝน อียุนถูกลอบทำร้าย ทำให้ความจำเสื่อม เขาได้รับการช่วยเหลือจากยุนพ่อของฮงชิม เขาตื่นมาในสภาพแวดล้อมที่เขาเองเนี่ยก็ไม่คุ้นเคย ดังนั้นตัวอียุนผู้ซึ่งจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้เลย จึงต้องมาใช้ชีวิตเป็นวอนดึก ชายสามัญธรรมดาเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันกับฮงชิม นี่ก็เป็นพล็อตเรื่องของเรื่องนี้นะคะ โดยพล็อตเรื่องเนี่ยก็จะเน้นไปทางความรักระหว่างอียุนกับฮงชิม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสายโรแมนติกคอมเมดี้ เนื้อเรื่องไม่ได้หนักมาก หรือเครียดมากจนเกินไป มีความเครียดมาเป็นช่วงๆ แต่ก็ไม่กดดันมากนัก เน้นความสัมพันธ์ของพระนางมากกว่า ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราคิดว่าสามารถดูได้แบบสนุกสนุกนะคะ มีฉากฮาๆปนมาให้เห็นเหมือนกัน พระเอกของเราเนี่ยกลายเป็นคนที่ซื่อบื้อซื่อบื้อแล้วก็ดูโง่ เนื่องจากเขาเนี่ยเคยชินจากการใช้ชีวิตเป็นองค์รัชทายาทใช่ไหมคะ พอเขามาใช้ชีวิตเป็นชาวบ้านเนี่ย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเก้ๆกังๆทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ดูไปแล้วเนี่ยก็ฮาดีเหมือนกันนะคะ การดำเนินเรื่องก็ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ แถมยังมีจุดเด่นตรงซีนขายขำ comedy นี่แหละ จังหวะตบมุก จังหวะสายตาตัวละครเนี่ยทำได้ดีมากๆ ถือว่า comedy ก็เป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้เลย มาพูดถึงนักแสดงกันบ้างดีกว่า อียุนหรือวอนดึก แสดงโดยโดคยองซู องค์รัชทายาทผู้เย็นชาที่ประสบอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อม ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เล่นเป็นคนที่มีสองบุคลิกในคนเดียวนะคะ ก็คือผู้ชายที่เย็นชา ฉลาดหลักแหลม มีรสนิยมดี แต่พอกลายเป็นสามัญชนเนี่ย skill การใช้ชีวิตบ้านๆเนี่ยก็ทำให้เขาดูเป็นคนโง่ไปเลย แถมยังดูใฝ่สูงด้วยนะคะ เพราะความจำเสื่อมแต่รสนิยมเนี่ยยังคงอยู่ เสื้อผ้าก็ต้องใช้ผ้าเนื้อดีเท่านั้น อาหารก็ต้องเป็นอาหารชั้นเลิศ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นๆตามมาทีหลังมากมาย ถ้าให้พูดถึงโดคยองซูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขารับบทนักแสดงนำชายในเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องแรกเลย และเรื่องนี้เนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ โดคยองซูเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ แล้วก็การแสดงออกทางแววตาได้ดีทีเดียว ถือว่าสอบผ่านในฐานะพระเอกเลยค่ะ ในด้านนางเอกของเราอย่างฮงชิมหรือยุนอีซอ แสดงโดยนัมจีฮยอน สาวน้อยที่ฉลาดหลักแหลม หาเงินเก่ง งานอะไรเนี่ยนางก็รับทำหมด เป็นคนแข็งแรง บ้าพลัง บางครั้งก็ออกจากเกรี้ยวกราด ทำให้มีปากเสียงกับวอนดึกบ่อยครั้ง ฮงชิมเนี่ยถูกเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะคะ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้นอกจากพ่อบุญธรรมของเขาเท่านั้น นัมจีฮยอกก็แสดงได้ดีมากๆ เด็กที่ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเต็มตัวได้หลายปีแล้ว ฝากผลงานไว้หลายเรื่องเลย ซึ่งส่วนใหญ่นางก็แสดงดีทุกเรื่องนะคะ แต่ก็จะเป็นแนวแนวเดียวกันหมด ดังนั้นเราว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ยากเกินไปสำหรับนางเลยค่ะ ในด้านพระรองอย่างจุงเจยุน แสดงโดยคิมซอนโฮ แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นขุนนางระดับเจ็ดในเมืองหลวง ย้ายมาดูแลราชการที่ซองโจ ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ปรึกษาขององค์รัชทายาทด้วย เขาคนนี้เนี่ยแอบรักนางเอกอยู่หน่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาป่วยเป็นโรคจำหน้าคนไม่ได้ ใบหน้าของคนคนเดียวที่เขาจำได้เนี่ยก็คือฮงชิม ด้วยเหตุนี้เองเวลาที่เขาเจอองค์รัชทายาทนะคะ เขาก็เลยจำไม่ได้นะคะ เรามองว่า คิมซอนโฮเนี่ยก็แสดงได้ดีเลยในบทบาทนี้นะคะ เข้าถึงบทบาทได้เป็นอย่างดี แสดงได้อย่างลื่นไหลนะคะ ดูแล้วเนี่ยก็ดูเพลินมากเลย แถมคิมซอนโฮเนี่ยก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เราชื่นชอบมากๆอยู่แล้ว พอได้มาดูเรื่องนี้เนี่ยก็ขอบอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ และตัวละครตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ พระมเหสีอย่างคิมซอเฮ แสดงโดยฮันซอฮี พระชายาขององค์รัชทายาท แอบตั้งท้องกับลูกน้องของพ่อตัวเอง จึงต้องหาทางแก้ไข ความจริงเราว่าเรื่องนี้เนี่ยนางน่าสงสารที่สุดแล้วนะ เพราะว่านางเนี่ยไม่ได้อยากอภิเษกเลย แต่ถูกบังคับเมื่อแต่งงานมาแล้วเนี่ยต้องมาอยู่อย่างเดียวดายอีก เพราะพระเอกก็ไม่เหลียวแล เรื่องนี้เราว่าฮันซอฮีเนี่ยก็แสดงพอใช้ได้นะคะ ถือเป็นเรื่องแรกๆเลยนะคะ ที่เขาเนี่ยได้เริ่มต้นอาชีพนักแสดง ก่อนที่เธอคนนี้จะมาดังเปรียงปังไปกับบทเมียน้อยในเรื่อง The World of Marriage ที่เพื่อนๆน่าจะเคยดูกันมาแล้วนะคะ สรุปกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ การดำเนินเรื่องเนี่ยถือว่าดี มีฉากขายขำตลอด แต่เนื้อเรื่องยังไม่ค่อยกระตุ้นให้คนดูอยากติดตามเท่าไหร่นัก เคมีของตัวละครเนี่ยถือว่าเข้ากันได้ดีมากๆ นักแสดงก็คุณภาพทุกคนเลย ภาพในเรื่องนี้เนี่ยสวยดูเพลินนะคะสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เราขอแนะนำซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ ดูง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไม่เครียดเลย สามารถหาดูได้ใน Netflix แล้วนะ วันนี้ติดซีรีส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ